ก็สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ka long เช่นเคยนะครับ วันนี้มาในหัวข้อเลิกอ่อนแอถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้มีแต่ละข้อที่ผมจะมาแนะนำทุกคน ทุกคนล้วนแล้วแต่เคยได้ยิน ล้วนแล้วแต่เคยพบเจอ เคยเห็น ไม่มีเข้มแข็ง ถ้าคุณเป็นคนนิสัยอ่อนแอ เจอคำดูถูก เจอคนนั้นว่าให้ คนนี้ว่าให้ คุณก็ไปแล้ว เพราะนิสัยอ่อนแอตายแทนคุณได้ เพราะฉะนั้นการที่ไม่ประสบความสำเร็จ อย่าไปโทษสิ่งแวดล้อม อย่าไปโทษโลกเศรษฐกิจ เพราะโลกส่วนตัวคุณเอาให้รอดก่อน คุณต้องแก้ด้วยตัวคุณเองและนิสัยคุณเองเท่านั้น คุณถึงจะประสบความสำเร็จได้ ข้อที่ 3 เลิกขี้เกียจ สามข้อนี้สำคัญ และข้อที่ 3 คุณต้องเลิกเป็นคนที่ขี้เกียจ จะทำธุรกิจนั้น จะทำธุรกิจนี้ อยากลองฝีมือตัวเอง อยากลองว่าเราจะมีความมุ่งมั่นขนาดไหน อยากลองว่าเราจะมีศักยภาพในตัวเรามันเก่งขนาดไหน อยากลองทดสอบตัวเอง แต่เป็นคนที่ขี้เกียจ ผัดวันประกันพรุ่งอยู่แบบนั้น วันแล้ววันเล่า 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 เพราะกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ